พื่อนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากๆเลยในเรื่องของการออกกำลังกายที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะครับ มี body weight แล้วก็มี weight training นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงและก็วิ่งได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ อยู่ที่บ้านแบบนี้ก็หามุมกว้างๆว่างๆนะครับ อย่างผมก็จะมี เป็นแผ่นเบาะแผ่นจิ๊กซอว์สำหรับรองออกกำลังกายนะครับเนี่ยตัวเนี้ยดีเลยเนาะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ พวกเสื่อโยคะ มีดัมเบล มี foam roller หลายอันนะฮะ แต่วันนี้จะพยายามใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มท่าแรกกันเลย นอนลงไปที่พื้น ท่านี้นะครับ เราตั้งเข่าแบบนี้ เสร็จแล้วก็หลักการก็คือกดหลังติดพื้นไว้ แล้วก็เขม่าเกร็งท้อง
ไม่ต้องลงไปนอนแต่เอียงไปเอียงขวาไปเรื่อย
กี่ครั้งครับ 20 ครั้ง
หายใจออกเข้า
ตอนเราทำเราก็หายใจเข้าออกธรรมดา ใช่ไหมครับ คุณเอะ
จังหวะที่ใช้แรงหายใจออกค่ะ เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออกดี เข้า ออกรู้สึกเกร็งที่เอวด้านข้าง ยืดคอไว้นะคะ รู้สึกออกแรงที่หน้าท้องแล้วก็เอวในเวลาท่าที่สองก็ยังเป็นท่านอนหงายอยู่ค่ะ กดหลังให้ติดพื้น เรารู้สึกถึงการออกแรงที่หน้าท้องด้านล่างนะ แล้วก็ยกขาขึ้น
ท่านี้เนี่ยก็คือเราเป็นท่าง่ายๆก่อนนะครับ พยายามโฟกัสที่ขา ให้ยกขึ้นมาโดยที่หลังเนี่ย ยังติดอยู่กับพื้น คือบางคนจะทำไม่ได้ไง นึกออกไหม
คือ
คือบางคนนี่ก็คือแบบจะพยายามเหมือนกับแบบ โกงหลังช่วย
จับความรู้สึกไปตรงนี้หรือเอามือแตะไว้ก็ได้
นะครับ เราก็กดหลังตรงนี้ไว้ ยกขาขึ้นแบบนี้
คือเวลาออกแรงที่ขาเนี่ยมันต้องเริ่มมาจากแกนกลางใช่ไหม แล้วทำให้เราเกิดความรู้สึกที่ว่าเราใช้ท้องตรงนี้ในการยกขาขึ้นมา
ง่ายๆเลยนะท่านี้ ถ้าถัดมาจะเป็นท่าบริดนะครับ
บางทีก็เรียก glute bridge หรือว่า hip bridge ก็ได้
hip bridge หรือ glute bridge อันนี้ผมก็จะมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเป็นครูเนะนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ทุกคนจะได้ยินเสียงอยู่
ก็ให้วางเท้ากว้างประมาณช่วงสะโพกค่ะ แล้วเรารู้สึกถึงการออกแรง ดันจากก้นแล้วก็หลังขาขึ้นมา
5
รู้สึกดันออกมาจากส้นเท้า
7
ก้นหลังขา
8
จังหวะยกหายใจออกค่ะ
9
เข้า ออก
10 11
ใกล้จะครบแล้ว
3 14 15โอเค คือเวลาเราทำตัว body weight อะไรพวกนี้นะครับ คือมันไม่ได้ต้องทำเยอะ แต่ว่าเราต้องทำทุกวัน เห็นไหม อย่างเมื่อกี้3ท่าผ่านไปแล้วนะครับ ก็คือทำแค่นี้แหละ ผมก็ทำแค่ประมาณนี้แหละนะครับ ทุกๆวัน นะ เราเน้นหลายๆท่าหลากหลาย ทำเยอะๆหลายๆท่านะครับ แล้วก็ทำทุกๆวัน มันจะได้ไม่ล้ามากนะท่าต่อไปท่าอะไรครับ โค้ช
Bird Dog ค่ะ
Bird Dog นะครับ เป็นท่าที่ดีมากๆเลย ท่านี้ผมชอบมากเลยนะครับ
เราก็จะคว่ำตัวลงในท่า All Four Position มือให้ตรงกับไหล่ค่ะ เข่าให้ตรงกับสะโพก
โอเคไหมครับ
เยี่ยมเลย
ข้างเดียวกันไหม
ได้ เราจะยกแขนกับขาตรงข้ามเนาะ ทำความรู้สึกมั่นคงที่แกนกลางลำตัวไว้นะคะ หลังไม่โก่งหรือแอนเกินไป แล้วเราก็ค่อยๆยกแขนขาขึ้น มีความรู้สึกว่าเรายืดเหยียดแขนแล้วก็ถีบส้นเท้าไปด้านหลัง ยืดตัวออกไปยาวๆตรงๆเลยค่ะ
ทำทีละข้างก็ได้นะครับ หรือว่าทำสลับกันไปเลยก็ได้เนาะ ตัวนี้
ได้เลย เอาที่เรารู้สึกสะดวกเลย
เอาที่เรารู้สึกสบาย ผมว่าชอบทำทีละข้างนะ เพราะว่า คือเราทำชำนาญแล้วเราจะได้โฟกัสทีละข้างไปนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆบางทีทำทีละข้างบางทีมันเหนื่อยไง
เนี่ย
เหนื่อยแล้วมันจะเสียทรงใช่ไหม
คือพอมันย้ำๆแล้วเราโฟกัสได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
บางที มันย้ำ ใช่แต่สำหรับเราก็คือเราชอบย้ำๆนะครับ 9กี่ครั้งแล้ว
คุณสารู้สึกโดนตรงไหนบ้าง
10 อันนี้ก็จะ ทุกวันนี้เนี่ย
แกนกลางสะโพก
ทุกวันนี้ท่านี้เนี่ยก็รู้สึกว่าคล่องขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ นี่หรือว่าเราจะทำสลับกันแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ซ้ายขวา
เราจะโฟกัสว่าให้แขนกับขาเนี่ยค่ะขนานกับพื้นเอาไว้นะ
ครับ คือมันเป็นการฝึกระบบประสาทมากกว่า ข้อดีของท่านี้จริงๆ เวลาที่เราเหนื่อยมากๆอะเวลาเราวิ่ง แล้ว มันล้ามากๆนะฮะท่านี้จะมีประโยชน์ขึ้นมา เพราะว่าสมองเราจะสั่งการให้เราวิ่งไปได้ ซ้ายขวาสลับกันระหว่างมือกับแขนเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับไม่ต้องเหนื่อยคิดอะเพราะว่าเราชินกับท่านี้นะครับ อันนี้มันเกี่ยวนะ มันเกี่ยวเลยนะครับ ท่า bird dog เนี่ยจะต้องทำทุกๆคนนะครับ โอเค ท่าถัดไป
ถัดไปก็จะเป็นท่า plank ค่ะ
ท่า plank ธรรมดาใช่ไหม
โดย วางข้อศอกเนาะเป็น forearm plank ถ้าเป็นโยคะเรียก dolphin plank นะคะ เราจะวางข้อศอกให้ตรงกับหัวไหล่อย่างที่คุณสาทำนี่เลยค่ะ เท้าให้กว้างเท่าช่วงสะโพก จริงๆรายละเอียดพวกนี้มันก็แบบเนาะพอเราทำไปบ่อยๆเราจะชินมุมเอง
ครับ
ค้างเอาไว้หลังของคุณสาก็ดีมากเลยค่ะตอนนี้ไม่โก่งหรือแอนเกินไป
ถ้าแพลงเนี่ยมันมีข้อดีมากเลย เวลาที่เราวิ่งโดยเฉพาะวิ่งเร็วๆนะครับ คือหรือว่าวิ่งไกลๆอย่างเงี้ย คือมันจะทำให้แกนกลางของเราเนี่ยนิ่งมาก พอเรานิ่งมันไม่แกว่งมากเนี่ย การสูญเสียแรงมันเลยต่ำนะฮะ มันเลยจะเหนื่อยยาก เหนื่อยยากมากขึ้น คือยากที่จะเหนื่อยมากขึ้น
คือทนทานความเหนื่อย
ทนทานมากขึ้นนะครับ เพราะว่าแกนกลางเนี่ยสำคัญมากๆ เป็นจุดหมุนของแขนกับขา แขนกับขามันวิ่งช่วยในการวิ่งจริง แต่แกนกลางเนี่ยแข็งแรง แขนขาก็เลยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ปกติเนี่ยผมทำแพลง
สบาย
ผมจะทำแพลงประมาณ เซตละ1นาทีนะฮะ แล้วก็ประมาณสัก5เซตประมาณนี้ แต่ว่าถ้า beginner เราก็อาจจะ ทำประมาณ
เริ่มต้นตั้งแต่
30 วิ หรือว่า 15 วินาทีก็ได้นะฮะ
ยังทำต่อใช่ไหมคะ
เดี๋ยวทำแพลงนิดนึงนะ
ตรงข้อมือของเราอะค่ะให้รู้สึกสบายถ้าเราวางข้อศอกตรงกับไหล่แล้วอะแล้วเราจะกำมือหรือหงายมือไว้อะไรก็ได
ก็ได้ใช่ไหม
้ ใช่โดยที่แบบข้อมือไม่ต้องเกร็ง เท้าก็ให้กว้างเท่าช่วงสะโพกนะคะ
แล้วคอ
ยืดคอตรงธรรมดา
ส่วนเราเงยแบบเนี้ยก็ไม่ค่อยดีนะ เงยแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่ต้องเงยค่ะ
ไม่ต้องเงย ให้กด
ให้กระดูกต้นคอเขาขนานไปตามแนวกระดูกสันหลัง
ตร งกันอย่างนี้นะฮะ
ก็เท้าอาจจะแคบลงนิดนึงก็ได้ค่ะ
อันนี้คือเท้ากว้างเนาะ อาจจะเท้าแคบได้ อย่างนี้ได้
ใช่
ข้อศอกเนี่ยตรงกับหัวไหล่ เวลาเราแพลงเนี่ยบางทีเรา เล่นเกมไปด้วยก็ได้นะ
ได้หมดอ่ะ
เล่นโทรศัพท์ไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ทุกๆวันก็จะอาจจะทำแบบนั้นนะ โอเค ท่าต่อไปเลยแล้วกัน ท่าถัดไปนะครับเป็นท่า leg push away นะครับ อันนี้เพิ่มความยากโดยการใส่ ถุงทรายได้
มือจับไว้ตรงกระดูกสะโพกเชิงกรานนะคะ
เริ่มแรกก็นอนลงไปก่อนนะ
ใช่
เสร็จแล้วก็ยกขาขึ้นมานะครับ มือวางไว้ตรงนี้ก็ได้
กดหลังให้ติดพื้น
ยืดขาไป ยืดขาไปจนสุดแล้วทบกลับ ช้าๆนะครับ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ
ข้างละ10 ครั้งแล้วกัน
คือเรางอเข่าแล้วก็ข้อเท้าให้เป็นมุมฉากเอาไว้ค่ะ ข้อเท้าก็ล็อกไว้นะ และให้เกิดความรู้สึกถึงการออกแรงถีบออกมา จากตรงช่วงแกนกลางลำตัวนะคะ จังหวะที่ถีบหายใจออก เข้า ออก ทำช้าๆนะคะ ให้เน้นโฟกัสความรู้สึกที่เราใช้แรง ถีบออกไปดีมากๆเลยค่ะ สะทำไปยิ้มไปสบายเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆมันก็จะง่ายขึ้นค่ะ กลายเป็นเพลินไปเลย
ตัวนี้มันก็เหมือนทำให้ ตรงขาเนี่ยต้นขาก็จะแข็งแรงขึ้นนี่รู้สึกร้อนๆต้นขาขึ้นมา
เขาบอกว่ามันจะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าท้องชั้นลึกเลยล่ะค่ะ แล้วก็ลำตัวสะโพกด้วยนะ ยังเสริมความมั่นคงขณะวิ่งด้วย Effective for runner มากๆ
ต่อไปเป็นท่านอนคว่ำบ้างนะครับเหยียดแขนมาข้างหน้านะครับแล้วก็เท้ากว้างเท่าช่วงสะโพกยกตัวขึ้น ค้างไว้ 1-2 วิแล้วก็ลง
มองลงพื้นไว้ให้รู้สึกออกแรงจากหลังยกขาด้วยนะคะ
ยกขาด้วยนะ
ให้พยายามที่จะให้คอเนี่ยมันไปตามแนวกับกระดูกสันหลังไม่ต้องเงย แบบที่คุณศักดิ์กำลังทำเนี่ยแหละค่ะ ถูกต้องแล้ว ยืดแขนออกไปข้างหน้า
เมื่อยเหมือนกันนะ
ท่านี้ดี ท่านี้ถ้าใส่ถุงทรายที่เท้าเบาๆก็โดนเยอะเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเบามากเพราะว่าด้วยท่วงท่าของมันเป็นการใช้แรง
ก็หลังล่างโดนเยอะท่าเนี้ย ตรงเนี้ยนะฮะหลังด้านล่างตรงนี้ ท่าต่อไปเป็นท่า side plank side plank ด้านนี้ก่อนแล้วกันนะ side plank ก็คือ plank ด้านข้างนะครับ ใช่ไหม
เลื่อนข้อศอกให้ตรงกับหัวไหล่ แล้วก็ข้อมือผ่อนคลายไว้นะคะ ส่วนมือซ้ายก็ให้เท้าเอวเอาไว้ แล้วก็วางลง แล้วก็ดันขึ้น เปิดไหล่ด้านบน
ค้างไว้ 10 วินาที
ใช่ค่ะ เปิดไหล่ด้านบนเอาไว้ อึ๊บ ดี ออกแรงจากเอวด้านล่างค่ะ
ตรงนี้นะ
แบบที่คุณสาทำเนี่ยจะเป็นแบบยากนะ ก็คือเอาเท้าซ้อนกัน แต่ถ้าใครไม่ถนัดเนี่ยให้วางเท้า
ลงมาพักแป๊บหนึ่งได้
เอาไว้ที่พื้นก็ได้
อ๋อ เสร็จแล้วก็ยกขึ้น10วิ
ใช่ นี่คุณสาก็วางตำแหน่งของคอได้ถูกต้องเลยนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือคอกระดูกต้นคอกับกระดูกสันหลังเขาจะไปทางเดียวกัน
ทีนี้เราก็กลับด้านได้ ทำอีกด้านหนึ่งนะครับทำทั้งสองด้าน อย่างเงี้ยนะครับทำวันละนิดวันละหน่อย หลายๆท่านะครับ ยกไว้10วิ
หายใจเข้าออกสบายสบาย ท่านี้ก็จะเสริมความแข็งแรงและมั่นคงให้กับกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณข้างลำตัวแล้วก็ ก้นหัวไหล่ ช่วยลดอาการพวก hip drop อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ หรือเวลาที่วิ่งแล้วโยกตัวค่ะ
คือเวลาเราวิ่งเนี่ย บางทีมัน ตรงนี้ไม่แข็งแรง
ตัวสาย ตัวมันจะดูสาย
มันก็จะ drop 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 ไปด้านข้าง คือเหมือนกับเวลาที่เรา วิ่งเสร็จแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ ใช่ไหม
ใช
เหมือนตรงนี้เราไม่แข็งแรง
่ ใช่
เราก็ทำ side plank ก็จะแข็งแรง
เวลาวิ่งแล้วตัวเราจะนิ่งขึ้น
ก็จะนิ่งขึ้นนะครับ
strong ขึ้น ถัดไปจะเป็น single leg squat นะคะ คือเน้นความรู้สึกไอ้ตรงขาที่อยู่บนสเต็ป นะคะ ว่าให้มันย่อ ส่วนขาด้านหลังเราทำธรรมชาติเลย ขาด้านหลังเราจะยังไงก็ได้ จะเหยียดมาข้างหน้าหรือว่าจะย่อไปข้างหลังแบบคุณสาก็ได้ ต้นขาขวา ใช่ไหมคุณสารู้สึกถึงการออกแรงจากต้นขาขวา คุณสารู้สึกออกแรงตรงไหนคะ
รู้สึกว่าตรงนี้
ใช่
ได้ออกแรงเยอะมากๆครับ
ตรงนั้นแหละ ถ้านั้นจะทำให้เข่าแข็งแรงนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่า แล้วก็การยืนบนสเต็ปจะช่วยทำท่านี้ได้ง่ายขึ้นค่ะ
เปลี่ยนด้าน
คุณสามีการจำลองคล้ายๆกับเวลาท่าวิ่งเนาะ
ครับ คือเราโฟกัสตรงที่เราดันด้วย ตรงที่เรา ดันตัวขึ้นมาด้วย เพื่อให้มันเป็นความรู้สึกที่คล้ายกันกับตอนที่วิ่ง
ท่านี้ดีมากเลยอ่ะ คุณเนต้องทำมั่งแหละ <laughs> คือมันได้ใช้ทั้ง lower upper แต่ว่า key ก็คือต้นขา แล้วก็ยังป้องกันการบาดเจ็บเส้นเอ็น ถ้าเราทำอย่างถูกวิธี Calf raise
Calf raise ท่านี้จริงๆทำวันละสัก ถ้าทำได้นะทำสักวันละ100กำลังดีเลย แต่ว่าไม่ต้องต่อเนื่องนะ คือทำ เซตละ20ถ้าสำคัญจริงๆก็คือท่า lunge และท่า squat ถ้าที่เพื่อนๆมีที่บ้านก็จะต้องมีเป็นดัมเบลแบบนี้ก็จะ ได้น้ำหนักหน่อยนะฮะสควอตนี่ก็ช่วยตรงไหนเลยคุณ
ต้นขาค่ะ ทั่วบริเวณของต้นขาเลย ด้านนอกด้านในแล้วก็ก้นลำตัว
ถ้าทำทุกๆวันก็
ทำให้เข่าแข็งแรง
มันก็จะแข็งค่อยๆแข็งแรงไปเรื่อยๆนะ รวมๆไปเลย
คือ ท่านี้ถ้าเราย่อต่ำลงมาได้ก็ต่ำได้เลยนะคะ
ต่ำลงไปอีก
ใช่ค่ะ แต่เราจะออกแรงจากก้นน่ะ เพื่อง้างเข่าไว้ตลอด ให้เข่าเขาอะไปทิศทางเดียวกับปลายเท้า เนี่ย
ไม่ใช่หุบแบบนี้
ใช่นี่แหละที่หมอทรายบอกคือ
ไม่ใช่หุบแบบนี้
ให้กางเข่าเนี่ยค่ะ ลงมาตรงจะเนี่ย หัวลงเท้านี่เลยอันนี้ดูง่ายมากเลยรองเท้านี้
ให้ตรง
ใช่ ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย นี่ไม่ใช่แล้ว เราออกแรงจากก้นเพื่อง้าง แล้วก็ย่อลงลึกได้เลย
ส่วนท่ารันก็คือ ชอบทำแบบทีละข้างมากกว่า แบบนี้นะแล้วก็ยืดตัวขึ้นโฟกัสตรงไหนดี
ขาขวาค่ะ ขาที่อยู่ด้านหน้านะ จะเป็นตัวออกแรง ขาซ้ายด้านหลังเป็นแค่ตัวประคอง จังหวะที่เราดัน
คือเราจะเมื่อยขาหน้า
ใช่ แต่ว่าเราก็จะประคองกันอยู่นะคะ ขาสองข้างเขาก็ทำงานร่วมกันยืดลำตัวขึ้นค่ะ ขณะที่ขาด้านหน้าแข็งแรง ขาด้านหลังจะถูกยืดควอตค่ะ
โอเคไหมเนี่ย
โอเค เหมือนเดิมนะ กลางหัวเข่าให้ชี้ไปทางเดียวกับนิ้วกลางของเท้านั่นเอง คราวนี้ใครที่ชำนาญแล้วอ่ะ ขาด้านหน้าแข็งแรงแล้วใช่ไหมคุณสะอย่างคุณสะเนี่ยชัดเลย
ครับ
ก็ให้เราเกร็งก้นขวาด้วยจังหวะที่ยืดขึ้น อึ๊บ เกร็งก้นขวาด้วยดี นี่ก็จะเป็น
ฮึบ
static lunge นะคะ ก็คือนิ่ง
ตัวเท้าเนี่ยได้ยืดด้วย
ใช่
คือช่วยส่งเสริมให้เท้าเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วย
ใช่
นะท่านี้ คือท่าที่จำเป็นจริงๆของที่ต้องใช้เวทหนักๆนะสำหรับคนที่ทำได้เนาะหนักกว่าท่าอื่นๆก็คือท่า lunge แล้วก็ท่า squat นี่แหละ คือมันจะทำให้ขาเนี่ยเหมือนมันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าเพื่อนๆที่ เพิ่งฝึกเนาะ
อย่างเนะอ่ะ เนะก็ฝึกนานแล้ว แต่เนะก็จะไม่ค่อยใช้
ก็ จะไม่ค่อยได้ใช้แต่ถ้าเพิ่งฝึกยังไม่แข็งแรงพอเอาแค่ไม่ต้องมี เวทอะไรเลยไม่ต้องมีน้ำหนักอะไรเลยก็ทำเป็น
ใช่ เน้นการโฟกัส
ทำโฟกัสไปมืออาจจะอยู่เอว
ใช่
หรือว่ายังไงจับตรงนี้ก็ได้
พนมมือก็ได้
พนมมือก็ได้
หรือเอามือเท้าเอวก็ได้ หรือชูแขน
แล้วก็โฟกัสต้นขาเหมือนอย่างที่ครูเนบอกเมื่อกี้นะฮะ
ท่านี้ดีมากๆเลยค่ะ
ก็กลับด้าน ตื่นเช้ามาก็ทำท่าพวกนี้นะทุกๆวัน
ออกแรงที่ขา
โอเค
คุณสาท่าฉบับวันขี้เกียจขอ3ท่า ท่าไหนดี squat lunge ใช่ไหม
Squat lunge plank
นี่วันไหน
คือถ้าเกิดว่าวันขี้เกียจก็คือ squat lunge
squat lunge plank
แล้วก็ plank
แล้วเสร็จแล้วพอเราทำไปปั๊บ เราจะเริ่มไฟติดค่ะ
ใช่แล้วก็ออกไปวิ่งกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย